เรื่องย่อละครเทียนซ่อนแสง อี พี ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า หลังจากที่จงรักพยายามทำร้ายเทียนบูชา แต่ว่าโชคดีที่หมอลินได้มาช่วยเอาไว้ทัน แต่จงรักก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้น พร้อมกับจัดการโยนกระถางต้นไม้ใส่หัวของเทียนบูชา แต่เข็มจุฑาก็รับแทนเอาไว้ทำให้เข็มจุฑาได้รับบาดเจ็บหนัก แต่ที่สำคัญคือเข็มจุฑาเป็นโรคหัวใจกินยาสลายลิ่มเลือดอยู่ ทำให้จงรักนั้นตกใจหนักมาก โดยลืมไปว่าเทียนบูชาที่เห็นเต็มตาว่าคนที่โยนกระถางดอกไม้ใส่เธอนั้น ก็คือแม่ของเธอนั่นเอง เทียนบูชาพาจงรักมาคุยกันตามลำพัง ถามผู้ที่เป็นแม่อย่างต้องการคำตอบว่าแม่ของเธอนั้นต้องการฆ่าเธอทำไม และสงสัยว่าจงรักที่เป็นห่วงเข็มจุฑามากกว่าตน เทียนบูชาได้ร้องไห้เสียใจที่แม่ไม่รักตน การพูดคุยของทั้งคู่นั้นทำให้บุญกอบที่ได้ยินก็เริ่มสงสัยบางอย่าง ส่วนทางด้านประภาฉายกับรังสีโรจน์ที่ได้รู้ ก็รีบตามมาที่โรงพยาบาลทันทีด้วยความเป็นห่วงลูกชาย พร้อมกับพูด พร้อมกับพูดเมื่อเห็นอาการของลูกชายที่เจ็บหนักถึงขนาดต้องผ่าตัด เข็มต้องผ่าตัดแบบนี้ฉันใจคอไม่ดีเลย นึกถึงวันที่เข็มต้องผ่าตัดหัวใจตั้งแต่เล็กๆ เช่นเดียวกับเทียนบูชาที่หันไปมองท่าทีของจงรัก ผู้ที่เป็นแม่ที่เธอรู้ดีว่าแม่ของเธอต้องเป็นห่วงเข็มจุฑาอย่างแน่ๆ ประภาฉายได้พูดอีกว่าเข็มยังกินยาสลายลิ่มเลือดอยู่ด้วย เลือดออกเยอะแบบนี้ ภาว่ากลัวทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ ประภาฉายหันไปคุยกับรังสีรสที่เป็นห่วงลูกชายไม่แพ้กัน การที่ได้ยินว่าเข็มจุฑานั้นเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็ก ทำให้บุญกอบเอะใจพร้อมกับถามประภาฉายเพื่อความแน่ใจว่าคุณเข็มเคยผ่าตัดหัวใจด้วยหรือครับประภาฉายจึงบอกออกไปว่าเข็มเขาเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะช่างบุญกอบ รังสิโรจน์จึงพูดเสริมออกไปว่าหมอพบว่าเข็มนั้นมีสภาวะโรคหัวใจเต้นผิดปกติตั้งแต่เกิด เรื่องนี้ทำให้ช่างบุญกอบที่ได้ยินเขาถึงกลับมาคิดได้เรื่องหนึ่ง เทียนบูชาที่คิดว่าตนเองนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เข็มจุฑาต้องเป็นแบบนี้ จึงเข้าไปกอดปลอบประภาฉายเอาไว้ด้วยความสงสารจับใจ บุญกอบที่เริ่มสงสัยในตัวตนของเข็มจุฑาหลังจากที่รู้ว่าเข็มจุฑานั้นเคยป่วยเป็นโรคหัวใจเต้นผิดปกติเหมือนลูกของเขาเมื่อตอนยังเด็ก เขาจึงพยายามซักไซ้ถามถึงอดีตจากรังสีโรจน์และนั่นก็ทำให้บุญกอบได้ตัดสินใจนำเส้นผมของเข็มจุฑากับเทียนบูชาแอบไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าใครกันแน่ที่คือลูกที่แท้จริงของเขา และหลังจากการผ่าตัดเข็มจุฑาก็มีอาการดีขึ้น โดยมีเทียนบูชาและประภาฉายดูแลอย่างใกล้ชิด จนเข็มจุฑานั้นหาย ต่อมาเข็มจุฑาและเทียนบูชาได้สัมผัสถึงลางบอกเหตุบางอย่าง ตามที่ทั้งคู่นั้นได้ฝันถึงย่าแสง ที่ใส่ชุดนางรำสีชมพูยืนอยู่ ใต้ต้นเทียนพระเวสสันดรเหมือนกัน ทำให้ทั้งคู่ต่างมาเล่าสู่กันฟังแถมยังมีประภาฉายและทุกคนยืนยันว่า คนที่ทั้งคู่ฝันถึงนั้นคือย่าแสงจริงๆ ทำให้เข็มจุฑากับเทียนบูชาเริ่มเอะใจและก็สงสัยว่ามีอะไรซุกซ่อนไว้ใต้ต้นเทียนพระเวสสันดรอย่างแน่ จึงคิดการวางแผนใช้โอกาสที่ทุกคนนั้นออกไปร่วมงานแห่บุญพระเวทตามหาความจริง แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเทียนซ่อนแสง ออกอากาศในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ